ก็สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน map Legend Piece นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวผลใหม่นะครับผมของอัปเดตล่าสุดเนาะ ผลมังกรนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสี่ skill นะครับ เปิดฮาคิก็ไม่เพิ่ม damage เนาะ stat ผม max แล้วนะครับเรียบร้อย แล้วก็ผลมังกรถ้าไม่กดแปลงร่างนะครับ กดตัว Z เนาะ ถ้าไม่เปิดร่างก็จะใช้ skill ไม่ได้นะครับ โอเค มาเริ่มกันที่ skill แรกเลยนะครับ skill X จะเป็นการฉีดเลเซอร์นะครับ ไม่ติดเผาเนาะ damage ห้าพันเจ็ดสิบห้า นะครับ เป็นฮิตเดียว cooldown ก็ไวอยู่นะ skill ต่อไป skill C ครับ นี่ อันนี้จะรัวนะครับ สามสิบเอ็ด hit damage สองหมื่นหนึ่ง เลยครับ เป็นผลที่ พี วี พี โกงมากนะครับ skill C เมื่อกี้ใหญ่นะ ผมกดให้ดูอีกรอบ นี่ครับวงกว้างมากเนาะ มาต่อที่ skill V นะครับผม skill V จะเป็นการปล่อยบอลกระจายรอบตัวนะครับ ลูกหนึ่งก็อยู่ประมาณ สี่พัน เนาะ แต่โดนค่อนข้างยากหน่อยนะครับ ผลนี้เป็นผลที่ พี วี พี ค่อนข้างดีเลยนะครับ ในส่วนของ skill C เนาะ เพราะวงมันกว้างมาก damage ก็แรงนะครับ อันนี้คือโมเดลโดยรวมของผลมังกรนะครับ ถ้าอยู่นิ่งๆก็จะขยับเรื่อยๆด้วยนะ นี่ ตอนนี้ยังไม่สามารถเปลี่ยนสีของมังกรได้นะครับ ก็ในคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันครับ